สวัสดีน้องๆปีหนึ่งทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดลของเราค่ะ วันนี้พี่จะมาบอกว่าเป็นเด็กมหิดลได้รับสิทธิ์และสวัสดิการอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ Facility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยมหิดลกันก่อนค่ะ ภายในหอพักนักศึกษา บ้านมหิดล มีพื้นที่ส่วนกลางหรือที่เรียกว่า Co-working Space ให้นักศึกษาเข้ามาอ่านหนังสือ ทำงาน พักผ่อน หรือพูดคุยกันได้ตามสะดวกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ห้องมาแชร์ใต้หอ 10 ห้องอุ่นไอรักใต้หอ 11 เรือนกิจกรรมบริเวณรอบๆหอพัก ข้างๆ ห้องมาแชร์ ยังมีห้อง Basic Life Support ที่จะให้เราได้เรียนรู้การกู้ชีพ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น มหาวิทยาลัยมหิดล มีบริการทางด้านเทคโนโลยี เพื่ออำนวยความสะดวกในการเรียนรู้แก่นักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานอีเมล mahidol.ac.th และ mahidol.edu การใช้โปรแกรม Microsoft Office ฟรี พร้อมพื้นที่เก็บข้อมูลใน OneDrive พื้นที่เก็บข้อมูล Google Drive ฟรี 4 กิกะไบต์ โปรแกรมอื่นๆ ให้โหลดฟรีอีกเพียบ รวมไปถึงบริการ online library ฐานข้อมูลออนไลน์ และบริการ Delivery ค่ะ รวมไปถึงสิทธิการเข้าถึงเว็บไซต์งานวิจัยต่างๆ และน้องๆ สามารถดาวน์โหลด paper งานวิจัยได้อีกด้วยค่ะ ทางมหาวิทยาลัยมหิดลยังอนุญาตให้นักศึกษาแต่งกายตามเพศสภาพโดยไม่ขึ้นกับเพศกำเนิดได้ค่ะ ตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยมหิดลว่าด้วยเรื่องการแต่งกายของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล พุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งรวมไปถึงการแต่งกายในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร พิธีรับอนุปริญญาบัตรหรือประกาศนียบัตรค่ะ สำหรับนักศึกษาที่มีความพิการทางมหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดตั้งหน่วยบริการสนับสนุนสำหรับนักศึกษาพิการ เพื่อให้เข้าถึงระบบการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยได้อย่างเท่าเทียมกับนักศึกษาทั่วไป ซึ่งจะจัดบริการตามความต้องการและจำเป็นของนักศึกษาพิการตามรายบุคคลค่ะ ซึ่งก็จะมีประเภทของบริการ เช่น อำนวยความสะดวกในการสอบ การขยายเวลาสอบ ผู้ช่วยอ่านข้อสอบ บริการผลิตสื่อการเรียนการสอน เช่น เอกสารอักษรเบรล สื่อภาพนูน เอกสารขยายใหญ่ บริการด้านเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก บริการอาสาสมัคร บริการให้คำปรึกษา บริการล่ามภาษามือ และผู้ช่วยจดคำบรรยายค่ะ นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้วนะคะ น้องๆ ยังมีการเรียนในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ทั้ง MUX และ LinkedIn Learning ให้น้องๆ สามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์สอนความรู้ต่างๆ เช่น การเงิน การลงทุน คอร์สการตลาด คอร์สเรียนภาษาอังกฤษ เรียนจบแล้วได้ใบประกาศนียบัตร แถมยังได้ชั่วโมง AT อีกด้วยนะคะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะคะ ที่มหาวิทยาลัยมหิดลของเรามีสนามกีฬาเยอะมาก เช่นสนามกีฬาฟุตบอล สนามกีฬาบาสเกตบอล สนามกีฬาวอลเลย์บอล สนามตะกร้อ สนามกีฬาฟุตซอล สนามแบดมินตัน สนามเทนนิส สระว่ายน้ำ และยังมีฟิตเนสอีกด้วยค่ะ ที่พูดมาอาจจะไม่ทั้งหมดนะคะ เพราะเยอะจริง ๆ ค่ะ เนื่องจากสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญระดับต้นๆ ทางมหาวิทยาลัยจึงจัดให้มีบริการสุขภาพนักศึกษา เพื่ออำนวยความสะดวกในการรักษาพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ซึ่งหน่วยบริการสุขภาพนักศึกษาจะกระจายอยู่ตามพื้นที่และวิทยาเขตต่างๆ ที่ศาลายาก็จะมี MU Health ตั้งอยู่ที่ชั้น 1 ตึก MLC ศูนย์ให้คำปรึกษามหาวิทยาลัยมหิดล MU Friends ให้บริการคำปรึกษาสุขภาวะทางใจ ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 ตึก MLC คลินิกไวทีน ให้บริการคำปรึกษาสุขภาวะทางใจ ตั้งอยู่ที่ชั้น 4 อาคารปัญญาวัฒนา สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล หรือที่พญาไทก็จะมีหน่วยบริการสุขภาพบุคลากร คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี หน่วยบริการสุขภาพคณะทันตแพทยศาสตร์ สถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชน คณะเภสัชศาสตร์ โดยมีวงเงินในการรักษาพยาบาลและสุขภาพปีละ 30,000 บาทเลยนะคะน้องๆ และยังมีบริการอูก้าแพลตฟอร์ม แอปปรึกษาจิตแพทย์ออนไลน์ ที่น้องๆ สามารถเข้าไปพูดคุยปรึกษาปัญหาต่างๆ กับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาผ่านทางวิดีโอคอล สามารถทำได้อย่างเป็นส่วนตัวและปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสถานพยาบาลในสังกัดมหาวิทยาลัยมหิดล เช่น โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลรามาธิบดี สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์และหน่วยบริการสุขภาพของนักศึกษาตามวิทยาเขตต่างๆ ค่ะ ถ้าน้องๆ อยากดูคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง We Mahidol กันด้วยนะคะ